โครงการครูสอนดีได้จัดเวทีครูสอนดีสัญจรเพื่อเชื่อมโยงเครือข่ายและสร้างแรงบันดาลใจให้กับครูและบุคคลที่สนใจเข้าร่วมงาน โดยครั้งที่ 2 นี้นะครับก็จัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีเมื่อวันที่ 12 และ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ สำหรับบรรยากาศในวันแรกก็ยังคงมีกิจกรรมกระชับความสัมพันธ์เครือข่ายครูสอนดีในเขตภาคกลาง ภาคใต้ ภาคตะวันออก และภาคตะวันตกนะครับ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์นิวัฒน์กลิ่นงาม อธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี กล่าวต้อนรับผู้ที่มาร่วมงาน รวมถึงอาจารย์นครตังคพิภพ ผู้ทรงคุณวุฒิจากสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้ และคุณภาพเยาวชน หรือว่าสสค.นะครับ กล่าววัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้
มีคำกล่าวว่า ความสำเร็จ ล้มเหลวของศิษย์นั้น ผู้ที่อยู่เบื้องหลังนั้นคือครู เพราะท่านทั้งหลายนั้นท่านสร้างคนสร้างมนุษย์ให้มีคุณค่าต่อสังคม
โครงการนี้เป็นโครงการที่มีวัตถุประสงค์ ว่าคุณครูตั้งใจจริง ทำงานได้ผลจริง เด็กนักเรียนก็มีความสุข ผลงานก็เป็นเชิงประจักษ์มากมาย
หลังจากนั้นนะครับก็เริ่มด้วยกิจกรรมการชวนคุณครูดูหนังสารคดี ชุดครูผู้สร้างแรงบันดาลใจ ชีวิตจริงของคุณครูจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ โดยมีครูพัชนามหพันธ์จากโรงเรียนปัญญาประทีปจังหวัดนครราชสีมา มาชวนพูดคุย จุดประเด็น ชวนคิด และร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับครูสอนดีที่มาร่วมงาน และสำหรับงานในวันที่ 2 นะครับ ก็เปิดเวทีด้วยการสร้างแรงบันดาลใจ ซึ่งในงานก็ได้รับเกียรติจากดร.ไกรบุญบันดาล รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานในพิธีครับ
ในโอกาสนี้กับผมในนามของอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีขอต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่งานด้วยความยินดีขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านรองอธิการบดีนะครับ
สำหรับคุณครูท่านนี้นะครับก็ใช้ศิลปะเป็นเครื่องมือเลยนะครับในการเสริมสร้างและก็ซ่อมชีวิตให้กับลูกศิษย์ลูกหาของครูนะครับซึ่งไม่เพียงเฉพาะลูกศิษย์ที่อยู่ในโรงเรียนเท่านั้นนะครับแต่ยังหมายรวมถึงลูกศิษย์คนอื่นๆไม่ว่าจะมีความบกพร่องด้านพัฒนาการหรือแม้แต่ความบกพร่องด้านการเรียนรู้หรือแม้แต่เด็กที่ขาดโอกาสยากจนนะครับคุณครูคนนี้ก็ใช้ศิลปะในการมอบโอกาสในการสร้างชีวิตให้กับเด็กเหล่านี้ด้วย
ครับ ครับจะเป็นครูท่านไหนท่านใช้วิธีการอย่างไรบ้างทำในการทำงานนะครับไปเชิญชมได้เลยครับเชิญชมครับ
ครับผม ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณครูจินัดานะครับ
คุณครูจินดานะคร บ และขอเรียนเชิญคุณครูจินดากิมกุลนะครับจากโรงเรียนปราจีนราษฎรอำรุงอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ครับ
ครูที่เป็นต้นแบบของการ อุทิศตนของผมคือพระเจ้าอยู่หัว พระเจ้าอยู่หัวจะลงไปทุกท้องที่ก่อนที่จะทำการสอน ครูสร้างคน คนสร้างชาติครับขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณนะครับครูจินดากิมกุลนะครับจากโรงเรียนปราจีนราษฎรอำรุงจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
นะครับขอบคุณคุณจินดาครับ มาที่ครูท่านต่อไปครูท่านนี้ต้องบอกว่าสุดยอดไม่แพ้คุณครูจินดาทีเดียว
ครับผม
นะครับคือมีทั้งความอดทนมีทั้งความเข้าใจในตัวเด็กมีทั้งความกล้าหาญในการดึงศักยภาพในตัวเด็กออกมานะครับคุณครูท่านนี้มาจากจังหวัดลพบุรีนะครับท่านทำงานกับเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญานะครับวิธีการทำอย่างไรบ้างอันนี้น่าสนใจทีเดียว
ครับ ครับ ครับผม
นะครับเป็นอย่างไรไปชมกันนะครับเชิญชมครับ
เชิญครับ
ขอเสียงปรบมือกับคุณครูมาลินีนะครับโอ้โหนะ ดูเป็นไงหมอสุดยอดเนาะ
ก็คืองานทุกอย่างนะคะ ถ้าเรามีศรัทธา มีความเชื่อมั่น มีความตั้งใจในการทำงาน งานทุกอย่างก็จะประสบผลสำเร็จค่ะ
ครับเอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณครูมาลินีนะครับขอบคุณครับคุณครูครับ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ
นี่
จากท่านต่อไปนะครับพี่ประสานครับท่านนี้เป็นคุณครูแต่ว่า ไม่ได้สอนนักเรียนที่ ตั้งแต่ม.1 อะไรอนุบาลจนถึงม.6 มหาลัยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ตามระบบ ไม่ได้สอนตามระบบอย่างนั้น
ตามระบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เป็นคุณครูที่สอนอยู่ใน รั้วห้องขัง
ครับ
ข้างนอกนี่ก็คือเป็นกรงขังเลยนะครับเป็นรั้วลวดหนามมีเหล็กแหลมกันไม่ให้เด็กกลุ่มนี้หนีนั่นก็คือสถานพินิจนั่นเอง
ครับ ครับ
จะเป็นอย่างไรคุณครูท่านนี้เป็นใครแล้วก็สอนแบบไหนกับโรงเรียนแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณครูชุลีพรนะครับ โอ้นี่จริงๆโครงการครูสอนดีของเรานี่มันไม่ใช่เฉพาะครูที่สอนเก่งเนาะ
ครับ
แต่ว่าสอนกับเด็กหลากหลายแล้วก็มีวิธีการที่หลากหลายด้วยนะ
ถ้าคุณตัดสินใจจะเรียนเป็นครูก็ขอให้คุณรู้ว่าคุณมีหน้าที่อันยิ่งใหญ่ ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงมีพระราชดำรัสว่าเด็กทุกคนอยากเป็นคนดี เพราะฉะนั้นหน้าที่ของครูคือจะต้องช่วยเขา ก็หันมาให้กำลังใจเขาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณครูครับ
ขอบคุณนะครับครูชุลีพรครับ
ขอบคุณครับคุณครูครับ
ขอบคุณนะครับ
วันนี้เราเห็นครูทั้ง3ท่านทั้งครูจินดาครูมาลินีคุณครูชุลีพรนี่ให้ผมมองคือหน้าที่หลักคือให้โอกาสสร้างโอกาสให้กับเด็ก
ครับ
ส่วนบริเวณด้านหน้าของงานนะครับก็ยังมีการจัดลานการเรียนรู้ของครูสอนดีทั้ง 3 โซนนะครับนั่นก็คือโซนทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และนวัตกรรมการเรียนการสอน เพื่อจัดแสดงผลงานในโครงการและแลกเปลี่ยนเทคนิคกระบวนการ ซึ่งได้รับความสนใจจากครูและผู้มาร่วมงานเป็นอย่างมากครับ
วันนี้คุณครู มีอะไรมา นำเสนอบ้างครับในวันนี้ที่มาจากที่นี่
ของเรานะคะคือทำเป็นภาษามือนะคะ ครั้งแรกเราก็วาดภาษามือก่อนเพราะว่านักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินเนี่ยไม่มีหนังสือเฉพาะโดยตรงนะคะ
วันนี้มาจากนราธิวาสเลยนะครับ อันนี้จะเป็นสื่อการสอนที่พูดง่ายๆเป็น3มิติ ผสมผสานระหว่าง ตัวหนังสือกับตัวการ์ตูนเป็น pop-up ขึ้นมาครับเป็นอีกสื่อการสอนเป็นโทรทัศน์บ้านป่านะครับเดี๋ยวผมให้อาจารย์คุณศรีอธิบายนิดนึงครับว่า อันนี้คืออะไรครับเป็นสื่อการสอนใช้ยังไงครับมีอะไรยังไงบ้างครับ
ไทยค่ะกะเหรี่ยงแล้วก็อังกฤษอะค่ะ
ตรงนี้เป็นข้อคิดสำคัญว่าการศึกษาที่ดีเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเอาดีแต่เรื่องวิชาการอย่างเดียว
ใช่ครับ
มันไปเรื่องอาชีพหลายๆเรื่องได้ครับที่เด็กเขาก็จะรู้สึกมั่นใจในตัวเองกับอนาคตของเขาด้วย
วันนี้คุณครูมีอะไรมาบ้างครับ
ก็วันนี้ก็จะเป็นงานปูนปั้นนะครับเป็นงานท้องถิ่นของจังหวัดเพชรบุรีเราเนี่ยแหละครับนะครับก็คือเป็นเรื่องของภูมิปัญญานะครับ เด็กที่จะมาเรียนรู้ก็จะเรียนรู้ในเรื่องของตั้งแต่การตำปูนกรรมวิธีการเตรียมปูนอย่างไรแล้วก็ไปถึงการปั้นนะครับโดยที่ใช้ทักษะตรงนี้ให้เกิดการกระบวนการเรียนรู้ของภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นโบราณจนมาถึงยุคสมัยใหม่ที่มีการปรับตัวขึ้นมา
นี่ก็คือบริเวณหน้างานนะครับตอนนี้เห็นว่าบนเวทีพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอส่งหน้าที่ตรงนี้ให้กับพี่ภาษาและก็หมอรุตครับ
นี่ก็มาถึงคุณครูสอนดีท่าน สุดท้ายในช่วงเช้านี้
ในช่วงเช้านะครับซึ่งเป็นครูภูมิปัญญานะครับเดินทางมาจากจังหวัดกระบี่ครับ
นะครับ ครับ คณะมโนราฉลวยประดิษฐ์ศิลป์นะครับโอ้โห นี่เด็กๆทั้งนั้นเลยนะครับทั้งนักดนตรีทั้งนักแสดงนะครับ
ครับผม
รุ่นต่อรุ่นเราเล่นกันมา จนกระทั่งลูกหลานเกิดมารุ่นหลังเนี่ย
ครับ
มันก็มีเลือดเป็นศิลปินพวกนี้อยู่แล้ว
และปิดท้ายในช่วงบ่ายนะครับกับวงเสวนาครูสอนดีกับการปฏิรูปการเรียนรู้แบบสอนเป็นเห็นผลคนยกย่องโดยมีดร.อมรวิทย์นาครทัพที่ปรึกษาวิชาการสสค.คุณทิชา ณนครผู้อำนวยการศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนบ้านกาญจนาภิเษกครูศิรดายำมีกับโครงการวารีบำบัดพัฒนาเด็กพิการครูอัญชลีหินอ่อนโครงการคิดสื่ออักษรเบลเพื่อเด็กพิการทางสายตาและคุณสุทธิพงษ์ธรรมวุฒิร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ
อยากให้อาจารย์อมรวิทย์อธิบายให้ฟังหน่อยครับว่าแล้วโดย เนื้อหาความตั้งใจของโครงการครูสอนดีนี้จะเข้าไปทำหน้าที่ตรงนี้ยังไงบ้างครับเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับเรื่องครูสอนดีเนี่ยที่มาที่ไปวิธีคิดมันเป็นอย่างนี้ครับคุณประสานมันเป็นการรวมเครือข่ายครับ
ครับ
และการรวมเครือข่ายตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าจะสำคัญมากเลยกับการเคลื่อนตัวของการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่ก็ต้องฝากที่ประชุมว่าจำคำนี้ไว้ดีๆนะฮะ การจัดการศึกษาเชิงพื้นที่จังหวัดจัดการตนเองด้านการศึกษาจะเป็นคำที่เราจะได้ยินหนาหูขึ้นหนาหูขึ้นหนาหูขึ้นแล้วก็จะเป็นคำซึ่งสุดท้ายมันจะเป็นคำตอบให้กับการปฏิรูปการศึกษาไทยครับ
ป้ามนครับเวลาเราพูดถึงปฏิรูปในฐานะที่ป้ามนทำงานเรื่องเด็กเรื่องเยาวชนมาเยอะโดยเฉพาะเด็กที่อาจจะบอกว่าเด็กออกนอกลู่นอกทางนะครับแต่ป้ามนก็มีวิธีคิดที่แตกต่างไปจากระบบการศึกษาหรือว่าระบบที่เขาทำกันป้ามนอยากจะสะท้อนตรงนี้ยังไงบ้างครับเชิญครับ
ป้าคิดว่าเราจำเป็นจะต้องปฏิรูปการศึกษาแน่นอน เพราะว่าโลกเปลี่ยนไปแล้ว ต้องบอกว่าเปลี่ยน 360 องศาเลย อะไรคือข้อยืนยันว่าโลกมันเปลี่ยนไป เราลองไปหาร้านขายฟิล์ม ดูซิสมัยนี้มีไหมบริษัทโกดักเนี่ยถึงขั้นเจ๊งไปเลยนะเพราะไม่สามารถผลิตฟิล์มออกมาได้อีกแล้วเพราะโลกไม่ได้ต้องการมันอีกแล้ว มีหลายอย่างในโลกใบนี้ที่มันต้องหายสาบสูญไปเลยกลายเป็นตำนานกลายเป็นแค่ภาพเล่าเรื่องเท่านั้นแต่ของจริงมันหายไปจากโลกใบนี้แล้ว สิ่งเหล่านี้มันบอกว่าโลกกำลังเปลี่ยนไป360องศาถ้าเราต้องการความสำเร็จแต่เราใช้วิธีเหมือนเดิมคำถามก็คือว่าความสำเร็จนั้นมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรในเมื่อโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว30องศาแต่วิธีการของเรายังเหมือนเดิม ป้าเชื่อเนาะว่าถ้าเราดูแลเด็กแบบนี้เนี่ยนะคะในขณะที่โลกข้างนอกกระตุ้นเร้าด้านมืดด้านรื่นรมของเด็กตลอดเวลาแต่ห้องเรียนก็ยังน่าเบื่อหน่ายน่าเบื่อหน่ายน่าเบื่อหน่ายเด็กจำนวนหนึ่งกล้าหาญที่จะสละซึ่งห้องเรียนของเขาเดินดุ่มออกไปข้างนอกเพราะว่าข้างนอกมันเร้าใจกว่า ถ้าเราไม่สามารถทำห้องเรียนให้เร้าใจเท่ากับข้างนอกเราต้องสูญเสียคนมหาศาลอย่างที่ไม่ควรจะสูญเสีย
พี่เช็คล่ะครับพี่เช็คจะ เสริมต่อจากป้ามนที่พูดถึงเรื่องการศึกษาหรือว่าพี่เช็คมองการศึกษายังไงโดยเห็นก็คือพี่เช็คมีลูกนะส่งลูกไปเรียนการศึกษาโรงเรียนการศึกษาวิถีพุทธนะครับก็ไม่อาจจะแตกต่างจากระบบการศึกษาของโรงเรียนส่วนใหญ่นะเชิญนะพี่เช็ค
ครับ
ผม ตั้งคำถามแล้วก็หาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาของลูก นะฮะ จาก ความทุกข์ ที่ตัวเองมีต่อการศึกษาของตัวเองนะฮะเหมือนกับที่ป้ามนพูด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อผมมีลูก นะครับผมคิดว่า สิ่งที่ผมอยากให้ลูกผมเรียน นะฮะ คือสิ่งที่ ผมเชื่อว่าเด็กส่วนใหญ่ไม่เคยถูกสอน แล้วก็ไม่เคยได้เรียนรวมทั้งตัวผมเองด้วย นะฮะ นะครับนั่นก็คือการเรียนวิชาที่จะมี ความสุข เป็นสุขง่าย แต่ทุกข์ยาก เพราะว่าเราไม่เคย เรียนรู้การเท่าทันกระบวนการเกิดของความสุขความทุกข์ของความรู้สึกและ
ครับ
การจัดการกับมัน ผมอยากให้ลูกผมได้เรียนวิชาแบบนี้และได้ฝึกฝนในสิ่งเหล่านี้ก่อน
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นครูในโครงการครูสอนดีนะครับอาจารย์อมรวิทย์หลายๆท่านไม่ได้หมายถึงว่าสอนเด็กให้แบบว่าอะไรนะไปสอบคณิตศาสตร์โอลิมปิกหรือว่าไปอะไรแต่ว่า
อ่านออก ครับ ไปแข่งทักษะวิชาการเพื่อจะให้ได้ใบประกาศนียบัตรเยอะๆโรงเรียนมีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ไปแข่งวิทยาศาสตร์ ใช่ แต่แสดงว่าคุณสมบัติมันมีความหลากหลายกว่านั้นนะครับ
ครับ
คือมันหมายถึงว่าอย่างที่เราเห็นตัวอย่างกันในวันนี้สัก3ท่าน
ครับ
4ท่านนะครับก็แน่นอนว่าคือไม่ทิ้งเด็กและที่สำคัญคือดึงศักยภาพในตัวเด็กออกมาได้ด้วยนะครับ
ครับ
คุณครูศิรดาจริงๆทำอยู่ที่โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนเรียนร่วมนะครับแต่ว่างานที่คุณครูทำนี่คือคุณครูทำกับเด็กพิการนะครับ โดยใช้วิธีการ เรียกว่าธาราบำบัดหรือว่าพาเด็กไปออกไปอยู่กับไปเล่นน้ำนั่นเองนะถ้าพูดภาษาชาวบ้าน
ครับ ครับมีจุดเริ่มต้นยังไงมีแรงบันดาลใจจากอะไรที่ทำให้ถึง ผันเข้ามา ดูแลน้องๆกลุ่มนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ก็มาเจอน้องคนหนึ่งไม่มีขาแต่ว่าสมองปกติ ก็เลยช่วยทางด้าน การศึกษาทางด้านความรู้ไม่ได้ช่วยทางด้านสรีระ ก็นำเขาไปทำขาเทียมที่โรงพยาบาลนราธิวาส
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ช่วยในเรื่องของการอ่านไม่ได้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ พอมาที่โรงเรียนบ้านเขาตันหยงเนี่ยดิฉันก็ดู
ครับ
เป็นโรงเรียนในโครงการพระเทพก็เลยดูว่าหัวข้อไหนที่สามารถดึงเรื่องของการศึกษาพิเศษไปใช้ได้มั่ง พระองค์จะมีโครงการหนึ่งเรียกว่าโครงการกพด นะคะ พัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารแล้วมีอยู่จุดประสงค์ที่2เนี่ยเพิ่มและสนับสนุนโอกาสให้กับเด็กที่ด้อยโอกาส
นี่หลังจากนั้นคือโครงการเราก็พัฒนามาเรื่อยๆแล้วก็
โตขึ้นเรื่อยๆค่ะ
สามารถ ให้ เรื่องของน้องๆสนับสนุนน้องๆกลุ่มนี้ได้มากขึ้น
ใช่ค่ะ
ตอนนี้กี่คนแล้วครับครูครับ
ตอนนี้ 24 คนค่ะ
24 คนแล้วก็มี1โครงการที่เด่นๆก็คือกับกลุ่มน้องๆที่มีความพิการเนาะก็คือธาราบำบัดอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนเริ่มต้นครับคุณครูอัญชลีคนเรานี่จะเริ่มต้นเรามักจะลังเลเพราะว่าเราต้องไปทำสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยเราไม่รู้จากความรู้ที่เราเรียนมาตลอดในการสอนเด็กตาดีพอเราจะต้องเปลี่ยนไปสอนเด็กตาบอดนั่นหมายถึงว่ามันต้องเริ่มใหม่
ครับ เนี่ย ครับ
ต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดนับจาก หนึ่งเลยค่ะ จากความรู้ที่มีอยู่ยังใช้ได้อยู่นะคะ เรามาต่อยอดหมายความว่าเมื่อลูกของเราเนี่ยมองไม่เห็นนะคะเราจะทำยังไงให้เขาได้เรียนรู้ เหมือนกับเด็กๆที่นั่งอยู่ที่นี่เรียนรู้เพื่อที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของตนเอง ที่มองไม่เห็นแล้วเนี่ยค่ะ มีคุณภาพแล้วสามารถจะดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขแล้วเป็นคนดีเป็นเด็กดี
เห็นการทำงานของครูทั้งสองท่านถ้าเรา ถอดออกมาเป็น เรียกว่าเป็นรหัส เป็นโค้ดนะครับให้คนอื่นได้มองเห็นนะฮะให้คุณครูท่านอื่นได้เอาไปใช้ลองให้เชิญอาจารย์อมรวิทย์ลองถอดออกมาว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆก็ อาจจะไม่ต่างจากไอ้ 4-5 ข้อที่ผมพูดไปตอนแรกนะฮะที่บอกว่าพูดไปก่อนเลยเพื่อจะให้ ที่ประชุมหน้าที่นี้ช่วยกันตรวจกันบ้านผมเหมือนกันว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าลักษณะที่ว่าซึ่งผมว่าครบหมดนะ ผมฟังครูสองท่านนี่รู้เลยว่าเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเด็กอะ แล้วก็เป็นคนที่หลงใหลในอาชีพครูมาก แล้วก็เป็นคนที่อุบายดีคือเด็กแต่ละคนแต่ละคนอุบายไม่เหมือนกันใช่ไหมครับบางคนก็ยากบางคนก็ง่ายครูก็สู้ไม่ถอยอะ แล้วก็ไม่ติดกรอบ เอาจนได้แหละผมก็เชื่อเหมือนป้ามนนะฮะว่า ต่อให้ไม่มีสสคครูก็ต้องหาวิธีจนได้แหละไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับแล้วที่สำคัญคือการเป็นนักเรียนที่ดี เพราะว่าสิ่งที่ครูประดิษฐ์ออกมานี่ผมว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับครูก็ต้องค้นคว้าเยอะเหมือนกัน ทีนี้ที่อยากจะขมวดก็คือว่า เด็กๆทุกคนต้องการพื้นที่ครับ
ครับ
เด็กต้องการพื้นที่เหมือนปลาต้องการน้ำสะอาดเหมือนคนต้องการอากาศบริสุทธิ์เหมือนกัน พื้นที่ของความรัก พื้นที่ของความเข้าใจ พื้นที่ของความใส่ใจ พื้นที่ของตัวตนและศักดิ์ศรี
อืม
ซึ่งตอนนี้เป็นปัญหามากในระบบการศึกษาไทย การเป็นครูที่ดีมันเริ่มที่ความเมตตาจริงๆ ความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์
อืม
ความรักในเพื่อนมนุษย์ แล้วที่เหลือมันเป็นปัญญาละ เป็นปัญญาที่เราจะทุ่มเทลงไปในการหาวิธีการสอนที่นำเขาไปสู่ เป้าหมายชีวิตที่ดีได้นะครับ
และสำหรับกิจกรรมครูสอนดีสัญจรในครั้งที่ 2 นี้นะครับ ก็ยังคงสร้างความประทับใจ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับครูและผู้ที่มาร่วมงานเป็นอย่างมากครับ